สวัสดีครับผม ท่านที่เกิด ปีมะโรง มะโรงวันอาทิตย์เดือนกรกฎาคมหกสี่ปีนี้นะครับ อาชะตาชีวิตของท่าน เกี่ยวกับสิ่งที่ท่านพอใจนะครับผมสิ่งที่พอใจแล้วก็ เกี่ยวกับ การเดินทาง มีการเดินทางเข้ามานะครับชีวิตคุณจะต้องเดินทางแล้วก็ เกี่ยวกับ เงิน เรื่องเงินเรื่อง สถานที่ นะหรือที่ดิน แล้วคุณก็จะพอใจนะครับผม เพราะว่าชะตาชีวิตของคุณมันลงเลขที่พอใจ นะครับผมแล้วก็จะมีการเดินทาง เข้ามาด้วย ในปีนี้นะครับปีนี้ มันเกี่ยวกับ อา อาจจะขายบ้านขายที่ หรือว่าจะกลับบ้าน <laughs> ผมไม่แน่ใจเพราะว่า สิ่ง ที่มันเกิดขึ้นคือมันเกี่ยวกับเงิน แล้วก็การเดินทางคุณพอใจ แล้วก็คุณเป็นคนที่ ขี้น้อยใจ นะครับเพราะว่าคุณไปยึดติด ไม่ว่าคำพูดหรือตัวบุคคล คนอื่น นะครับคุณไม่ได้ อยู่ใน เขาเรียกอะไร ไม่ไม่ดูตัวเอง คุณจะได้ไม่น้อยใจถ้าคุณไปดูคนอื่น คุณก็อยากให้คนอื่นเขา ดีในสิ่งที่คุณพูด ให้คุณพูดอะไรก็แล้วแต่เหมือนคุณตีกรอบให้เขา พอเขาทำไม่ไม่ถูกใจหรือว่าไม่ทำตามคุณก็จะน้อยใจ ครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณไปยึดติดคนอื่น คุณก็จะน้อยใจเพราะมันไม่ได้ดังใจ นะครับ <coughs> ส่วนชีวิตคุณนั้นก็เป็นคนที่ ลำบากอยู่แล้วและคุณก็ไป ยึดติดคนอื่น การที่ยึดติดคนอื่นเนี่ยมัน มันก็เลยทำให้คุณน้อยใจ ไม่ว่าคำพูดก็ดีนะครับการกระทำของคนอื่นก็ดี คุณเป็นคนที่น้อยใจอยู่แล้วอย่ายึดติดนะครับถ้าคุณยึดติดแล้วมันก็เป็นทุกข์ นะครับผมแนะนำนะ ว่า อย่าเป็นคนน้อยใจรักตัวเองมากๆนะครับผมแล้วคุณก็จะไม่เป็นทุกข์ถ้าคุณไปยึดติด ถามว่าคุณคุณน้อยใจ คุณทำร้ายตัวเอง แล้วคนอื่นเขาก็จะมองว่าคุณยังไม่รักตัวคุณเลย แล้วคนอื่นเขาจะรักคุณทำไมอ่ะใช่ไหม คุณต้องรักตัวเองก่อน ถ้าคุณรักตัวเองแล้วไม่น้อยใจ คนอื่นเขาก็จะดีกับคุณ ครับผมเชื่อผมชะตาชีวิตคุณปีนี้เกี่ยวกับเรื่อง อ่า มันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องที่ดินเรื่อง เงินเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องการเดินทาง หรือก็สิ่งที่คุณพอใจนะครับผมในชีวิตคุณ ก็ถือว่า ปีนี้ คุณก็พอใจในสิ่งที่คุณ พอใจนะครับผม ก็อย่าน้อยใจนะครับ รักตัวเองมากๆหน่อย โชคดีนะครับ